สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้เราเรียนหน่วยอาชีพในฝันนะคะ เรื่องการให้ความร่วมมือนะคะ เราจะมาตอนที่เราจะมาเรียนนะคะ เราไปดูสาระที่เราเรียนผ่านมาแล้ว วันที่1นะคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับสถานที่สำคัญนะคะ สถานที่สำคัญก็จะมีโรงเรียนมีวัดใช่ไหมคะโรงพยาบาลใช่ไหมคะ วันที่2เราเรียนเกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมคะ อาชีพก็จะมีอาชีพคุณหมอคุณครูพยาบาลตำรวจทหารใช่ไหมคะ วันที่3เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนดูสิว่าหน้าที่ของคุณหมอ นะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างใช่ไหมคะ คุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนเด็กๆนะคะ ให้การศึกษาใช่ไหมคะ คุณหมอมีหน้าที่อะไรคะ คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้นะคะ นางพยาบาลนะคะ มีหน้าที่ช่วยเหลือคุณหมอนะคะ ดูแลคนไข้ช่วยเหลือคุณหมอนะคะ ตำรวจนะคะ ตำรวจมีหน้าที่รักษาประเทศ ตำรวจมีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายนะคะ ส่วนทหารนะคะ มีหน้าที่ป้องกันประเทศชาติอยู่ตามชายแดนนะคะ ชาวนา มีหน้าที่ปลูกข้าวให้เราทานนะคะ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการให้ความร่วมมือนะคะ การให้ความร่วมมือต่อที่ชุมชนที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าเราอยู่กับชุมชนเราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ต่อสังคมที่เราอยู่อาศัยใช่ไหมคะ เมื่อมีใครเดือดร้อนเราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันกันนะคะ มีน้ำใจต่อกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นเวลาเรามีของเยอะใช่ไหมคะ เรามีมากเราก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ มีน้อยเราก็ให้น้อย มีมากเราก็ให้มาก เราอยู่ในสังคมนะคะ เราต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันเหมือนเด็กคนนี้เห็นไหม มีขนมเยอะก็ขนมมาแบ่งเพื่อนใช่ไหมคะ แบ่งพระด้วยใช่ไหม ทำบุญตักบาตรให้กับพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมคะ เรามีมากเราก็ให้มากนะคะ เพราะเราอยู่ด้วยกันในสังคมนะคะ เมื่ออยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนเดียวกันใช่ไหมคะ ชุมชนหมู่มากใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้จักอะไรคะเนี่ย ทิ้งขยะให้ถูกที่ ถ้าเราทิ้งขยะไม่ถูกที่ใช่ไหมคะ เห็นขยะแล้วไม่รู้จักเก็บใช่ไหมคะ บ้านเมืองชุมชนเราก็จะสกปรก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีน้ำใจนะคะ ให้ความร่วมมือกับเพื่อนๆ ช่วยกันเก็บปัดกวาด คนหนึ่งถู คนหนึ่งกวาด คนหนึ่งเช็ดกระดาน เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เอาขยะไปเท นะคะเราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ในชุมชนก็เหมือนกันนะคะเมื่อผู้ใหญ่เขาทำงานเก็บปัดกวาดหน้าบ้านเก็บถนนเก็บขยะเห็นใบไม้เราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือนะคะชุมชนของเราก็จะได้สะอาดนะคะเราต้องมีน้ำใจต่อกันและกันนะคะ เห็นคนเก็บขยะใช่ไหมคะอยู่กลางถนนใช่ไหมคะเราเดินผ่านไปเฉยๆได้ไหมเราก็ต้องมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือท่านบ้างใช่ไหมคะอย่างเช่นอยู่ที่บ้านเราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือคุณตาคุณยายใช่ไหมคะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะบ้านเราถึงจะสะอาดต้องมีน้ำใจอยู่ที่บ้านก็นะคะก็ต้องมีน้ำใจช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานใช่ไหมคะ หยิบนู่นหยิบนี่ให้คุณแม่เวลาคุณแม่ใช้ทำอะไรใช่ไหมคะเราก็ต้องให้ความร่วมมือไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ทำอะไรแล้วไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านเราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือพ่อแม่นะคะให้ความร่วมมือกับพ่อแม่เวลาพ่อแม่ให้ใช้ให้ทำอะไรนะคะอยู่ที่โรงเรียนก็เหมือนกันนะคะก็ต้องมีจิตอาสาช่วยกันนะคะเห็นไหมเห็นในภาพตัวอย่างนี้ไหมบางคนก็ไปช่วยจิตอาสาใช่ไหมคะถูพื้นเก็บของเล่นเข้าชั้นใช่ไหมคะเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องมีน้ำใจนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้คุณค่าพลสารบอกว่าความมีความรักและความกตัญญูรู้คุณเมื่อเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะเราก็ต้องมีความรักซึ่งกันและกันโดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีความกตัญญูก็คือรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้คุณครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ส่วนเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ